กองอนามัยเทศบาลกรุงไทเปได้ทำการสุ่มตรวจร้านสุกี้หัวกัวจำนวน ยี่สิบเก้า ร้าน ระหว่างเดือนกันยายนถึงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พบว่ามี สิบเก้า ร้านที่ไม่ผ่านเกณฑ์ในการตรวจครั้งแรก โดยร้อยละ สามสิบ การจัดการกับวัตถุดิบและสุขอนามัยในการประกอบอาหารไม่ผ่านเกณฑ์ ในจำนวนนี้มีร้านสุกี้ชื่อดังและร้านสุกี้แฟรนไชส์อยู่ด้วยถึง สิบ เจ้า อย่างไรก็ตามกองอนามัยเปิดเผยว่าร้านสุกี้เหล่านี้ได้ปรับปรุงจนผ่านเกณฑ์ในการตรวจครั้งที่สองนอกจากนี้ผลการสุ่มตรวจวัตถุดิบสุกี้หม้อไฟที่จำหน่ายในร้านอาหารและซุปเปอร์มาร์เก็ต สี่สิบห้า รายการ พบว่ามีเลือดเป็ด สอง รายการที่ป้ายแสดงรายการไม่ผ่านเกณฑ์ เป็นเลือดเป็ดผสมเลือดไก่ โดยไม่มีป้ายแสดงรายการส่วนประกอบที่ตรงกับข้อเท็จจริง ทำให้ผู้บริโภคเข้าใจผิดได้ว่าเป็นเลือดเป็ดแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้านอาหารบางร้านมีเนื้อสัตว์ที่ใส่ในตู้เย็นโดยปราศจากบรรจุภัณฑ์ ห้องครัวสกปรก ขอบประตูตู้เย็นมีสิ่งสกปรกเกาะแน่นไม่เช็ดทำความสะอาดเป็นต้น สำหรับร้านสุกี้ที่ไม่ผ่านเกณฑ์จากการสุ่มตรวจครั้งแรกได้แก่ สือเอ้อกัว ควานเซี่ยงจื่อ เหล่าเซียนเจ๋อ โร่ตัวตัว เฉียนตู อากวานหัวกัว เวินเหย่ไช่ หมันถังหง หลันเซี่ยงถิง และเจ้ออี้กัว แต่ทั้งหมดได้ปรับปรุงแก้ไขจนผ่านเกณฑ์ในการตรวจครั้งที่สองแล้ว รายงานโดยการจยากฤษยาคม ทีมข่าว Rti